วันนี้จะมาแนะนำการหาไดรเวอร์แบบขั้นเทพกันนะครับสำหรับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะ เวลาเราลง Windows ใหม่นะครับ คลิกขวาสั่งอัปเดตออนไลน์แล้วปรากฏว่า Windows หาไดรเวอร์ไม่เจอนะ ในการที่เราจะหาไดรเวอร์นะครับ เราจะทำยังไงทีนี้ วิธีการไม่ยากนะครับ ให้คลิกขวาลงมาแล้ว Property แบบนี้ เลือกที่คำว่า Detail นะครับ ให้ท่านเลือกคำว่า Hardware ID แบบนี้ เนี่ยครับ เห็นไหม จากนั้นคลิกขวา Copy ครับ เนี่ยตัวนี้ต้องเลือกเป็น Hardware ID นะ มันจะอยู่อันที่ 3 นะครับ ก็คลิกขวาแล้ว Copy เลยนะครับ จากนั้นเราก็นำตัว Hardware ID ตัวเนี้ยไปค้นหาใน Google Chrome ก็เปิด Google Chrome ขึ้นมาครับ หรือตัวเบราว์เซอร์ตัวไหนก็ได้นะ ที่เราใช้ท่องอินเทอร์เน็ตนะครับ จากนั้นคลิกขวาค้นวางลงไปเลยนะครับ ตรงช่องค้นหานะ คลิกขวาแล้ววาง จากนั้นกดค้นหาเลยครับ กด Enter เข้าไป ซึ่งการหาไดรเวอร์แบบนี้จะหาเป็นรายตัวนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากใช้โปรแกรมลงไดรเวอร์ออนไลน์ก็ได้นะ แต่ว่าบางตัวก็ไม่รองรับนะครับ อันนี้แต่ถ้าเราหาแบบเจาะจงแบบนี้จะดีก็คือทำให้มันตรงรุ่นเลยนะครับ ทีนี้พอเราค้นหาปั๊บนะครับ มันจะเว็บเข้าสู่เว็บสำหรับดาวน์โหลดไดรเวอร์แบบนี้นะครับโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ Acer ASUS ใช่ไหมเราก็เลือกเป็น ASUS นะครับเนี่ยตัวนี้ จากนั้นด้านขวามันจะมีคำว่าดาวน์โหลดอยู่นะครับเนี่ยครับกดดาวน์โหลดพอกดดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วดูตรงนี้นะ ให้กดตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ อันด้านบน 2 อันไม่ใช่นะ ให้กดตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วมันจะมีให้เลือก 3 ลิงก์เห็นไหมด้านล่างตัวนี้นะครับ ไม่ใช่อันเขียวๆนะ เราจะเลือกอันที่ 2 นะครับ เพื่อทำการดาวน์โหลด กดเข้าไปปั๊บเห็นไหมมันก็จะทำการดาวน์โหลดมาให้ หลังจากดาวน์โหลดมาเสร็จนะครับ มันจะเป็นตัวที่ zip มานะครับ หรืออาจจะเป็นตัวติดตั้งแล้วก็ลองเปิดโชว์นะครับ เปิดโชว์ตัวที่โหลด แล้วก็ทำการคลิกขวา Open ไปยังตำแหน่งนะ ส่วนใหญ่มันจะโหลดมาไว้ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ใน My Document นะพวกนี้เห็นไหมเนี่ย จากนั้นเราก็ทำการคลิกขวาแตกไฟล์ครับ หรือแยกไฟล์ซะ แต่ถ้ามันโหลดมาเป็น exe ก็ทำการดับเบิลคลิกแล้วเปิดเลยนะ แต่ตัวนี้มันเป็น zip มา เราจะทำการแตกไฟล์ก่อนนะครับ ก็ทำการคลิกขวาแล้วแยก extract ไฟล์ เราก็จะได้โฟลเดอร์ขึ้นมา จากนั้นก็เปิดเข้าไปครับ เห็นไหมก็จะเป็นตัวติดตั้ง จากนั้นก็ดับเบิลคลิกเพื่อติดตั้งครับเนี่ยเดี๋ยวรอดูตัวนี้นะครับ ตัว SM Bus Controller ตัวเนี้ยนะครับ ว่าเวลาติดตั้งแล้วไดรเวอร์จะมาสมบูรณ์ไหมอ่ะโอเค เดี๋ยวสักครู่นะครับ เราต้องดับเบิลคลิกตัวนี้ให้เปิดขึ้นมาก่อน เพื่อทำการติดตั้ง ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆนะในช่องสอนออนไลน์ ติดปัญหาตรงไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ สอบถามได้นะ ทุกเรื่องนะครับ เรื่องการซ่อมมือถือการซ่อมโน้ตบุ๊กนะครับ ทุกอาการนะ ทักสอบถามได้นะครับ โอเค พอเปิดขึ้นมาได้นะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ มันขึ้นอยู่กับแต่ละไดรเวอร์นะครับ อันนี้หน้าตาของไดรเวอร์ตัวนี้ เราก็ทำการกดติดตั้งเลยกด next ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยมันให้กด yes ก็กด yes ไป ไดรเวอร์นี่จะเป็นตัวเชื่อมอุปกรณ์กับ Windows ให้ทำงานร่วมกันนะครับ ถ้าไดรเวอร์ไม่สมบูรณ์ คอมเราก็จะทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพนะ ดังนั้นไดรเวอร์นี่สำคัญเลยนะครับ หลังจากลง Windows เสร็จต้องลงไดรเวอร์นะ ไดรเวอร์ต้องสมบูรณ์ต้องครบทุกตัวนะครับ ไม่งั้นคอมเราก็ทำงานไม่ได้ บางตัวก็อุปกรณ์บางตัวก็ไม่สามารถทำงานได้เลยล่ะนะ เช่นการ์ดจอการ์ดเสียงนะครับ ถ้าไดรเวอร์การ์ดเสียงไม่มีเสียงก็ไม่ออกนะ ถ้าไดรเวอร์การ์ดจอไม่มีการ์ดจอก็ไม่ทำงานนะครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยตัวนี้หลังจากลงเสร็จปั๊บเห็นไหมไดรเวอร์ก็โผล่มาเต็มเลยนะครับทำงานเต็มอุปกรณ์ละตัว SM Bus Controller ก็หายไปแล้วเห็นไหมตัวนี้เพราะว่ามันลงไดรเวอร์ได้แล้ว ส่วนตัวอื่นนะครับ เราก็ทำเหมือนกันนะทำเหมือนกันนะครับ คลิกขวาลงมาที่ Property นะครับลองกดค้นหาออนไลน์ไม่เจอเห็นไหมถ้าไม่เจอก็คลิกขวานะครับ Property เลือก Detail นะครับ แล้วก็เลือก Hardware ID นะครับ เราก็เลือก Hardware ID จากนั้นก็ Copy ตัวนี้ไป ก็หลังจาก Copy ไปก็ไปค้นหาแล้วก็ทำการดาวน์โหลดแล้วก็มาติดตั้งเหมือนกันนะครับ ทุกตัวเลยนะ ตัวไหนไม่มีไดรเวอร์ก็ทำตามนี้เลยนะครับ ก็ไม่ยากนะ ไม่ว่าจะเป็นไดรเวอร์ของมือถือเหมือนกันนะครับ เวลาเราติดตั้งหรือเชื่อมต่อมือถือเข้าไปแล้ว เพื่อเราจะปลดล็อกหรืออะไรก็แล้วแต่นะ เชื่อมเข้าไปแล้วนี่ไดรเวอร์ไม่สมบูรณ์นะครับ หรือไดรเวอร์พวก MediaTek ไดรเวอร์พวก Qualcomm พวกเนี้ยนะครับ หรือไดรเวอร์ของ Samsung พวกเนี้ยนะครับ หรือ ADB พวกเนี้ยหาไม่เจอก็ใช้วิธีนี้นะครับ ง่ายๆโอเค ก็น่าจะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆในช่องสอนออนไลน์ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะ โอเคครับ ขอบคุณครับ